ใครเป็นห่วงเป็นกังวลเกี่ยวกับคุณที่สุดในตอนนี้ขอไพ่บอกทีนะคะ ขอพลังงานของคุณที่เข้ามาดูคลิปนี้หน่อยนะคะ คุณจะมีบุคลิกลักษณะมีพลังงานประมาณไหน ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ เด็กถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน ควีนถือเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน สองดาบพลังงานของคนธาตุลมเมถุนตุลกุม หนึ่งเหรียญพลังงานของคนธาตุดินแล้วก็ The Hierophant พลังงานของคนราศีพฤษภนะคะ มีพลังงานของคนธาตุดินกับคนธาตุลมนะคะที่ขึ้นมาธาตุดินขึ้นมาสี่ใบเลยเนาะหนักแน่นมั่นคงจริงใจคำไหนคำนั้นนะคะ เป็นคนขยันอดทน มีความพยายามสู้ไม่ถอย เงียบๆนิ่งๆ ไม่สุงสิงกับใคร ปิดกั้นตัวเอง ไม่ค่อยชอบเข้าสังคมนะคะ โฟกัสในเป้าหมายของตัวเอง แล้วก็ดำดิ่งลงในเป้าหมายนั้นเลยนะคะ เป็นคนที่แม้จะไม่สุงสิงกับใคร แต่ไม่ใช่คนหยิ่งหรือว่าคนเหวี่ยงคนวีนนะคะ แค่ไม่ชอบยุ่งกับใครแค่นั้น แล้วก็โฟกัสในเป้าหมายของตัวเองนะคะ ความขยันมาเต็มมากๆในพลังงานของคุณ ไม่สนใจเสียงรอบข้างเสียงคัดค้าน ตั้งเป้าหมายแล้วก็คือไปเลย แต่ไม่ได้ถึงขั้นว่าไม่ใส่ใจคำทักท้วงหรือว่าคำแนะนำจากคนอื่นนะคะ ก็มารับฟังมาปรับใช้ แต่ว่าเป้าหมายที่ตั้งไว้ยังไงก็จะไปให้ถึงนะคะ แล้วก็เรื่องของหัวใจหากรักใครก็คือไปจนสุดรักจนสุดนั่นเองนะคะ เรามาดูพลังงานของเขากันบ้าง คนที่เป็นห่วงเป็นกังวลเกี่ยวกับคุณนะคะ เขาจะเป็นใคร ขอพลังงานของคนที่เป็นห่วงเป็นกังวลเกี่ยวกับคุณหน่อยนะคะ เขาจะเป็นใคร คิงถือถ้วยพลังงานของคนธาตุน้ำ มีนกรกฎพิจิก สี่ดาบพลังงานของคนธาตุลมนะคะ เมถุนตุลกุม ห้าดาบพลังงานของคนธาตุลม เด็กถือดาบพลังงานของคนธาตุลม แล้วก็เดทพลังงานของคนราศีพิจิกนะคะ มีพลังงานของคนธาตุน้ำกับคนธาตุลมนะคะที่ขึ้นมา หากตอนนี้คบคุยกับใครมีการโกรธกันงอนกันนะคะ เงียบหายต่อกันเป็นพลังงานของเขานั่นเองที่เป็นห่วงคุณอยู่ เป็นคนที่โรแมนติกคนหนึ่งนะคะ อ่อนหวานอ่อนโยน take care ดูแลคนที่เวลาที่คุณมีปัญหาพบเจออุปสรรคเขาจะอยู่เคียงคู่เคียงข้างคุณตลอดเวลาไม่ทอดทิ้งคุณ แต่เป็นคนที่อาจจะมีความเก็บกด เป็นคนที่มีความนิ่ง ของคุณนิ่งแบบหนักแน่นแบบใจเย็นนะคะ แล้วก็มั่นคง แต่ของเขาจะเป็นคนที่อบอุ่นอ่อนโยน นิ่ง แต่ว่าเก็บกดเก็บซ่อนความรู้สึกที่มีอยู่ภายในใจ เป็นคนที่มีความเชื่อมั่นในตัวเอง แต่ว่าเป็นความเชื่อมั่นแบบดื้อรั้น เอาแต่ใจ ดื้อเงียบนะคะ หากว่าใครไม่เห็นด้วย เขาก็จะเงียบ แต่เขาก็ยังคงจะดึงดันที่จะทำอยู่ หากว่าไม่เห็นด้วยก็ไม่ปฏิเสธนะคะ แต่ก็จะเงียบ ไม่บอกว่าไม่พอใจ ไม่เห็นด้วยหรืออะไรก็คือ เป็นคนที่ไม่ชอบการทะเลาะกับใคร นิ่งๆเงียบๆ ถูกใจก็เงียบ ไม่ถูกใจก็เงียบ ไม่เห็นด้วยก็เงียบ แต่ก็หากว่ามีเป้าหมายเป็นของตัวเองก็คือเป็นคนที่ก็จะไปให้สุดเหมือนกัน เป็นคนที่ดื้อเงียบ หึงเงียบด้วยนะคะ ไม่ยอมใครมีโก้มีทิฐิมากๆ แม้ว่าจะดูเป็นคนที่อ่อนโยนอบอุ่นมากๆ แต่ว่าภายในใจนั้นอย่าให้ได้โกรธใคร เป็นคนที่โกรธแล้วก็คือโกรธเลย เกลียดแล้วก็คือเกลียดเลยนั่นเอง แต่โกรธใครเกลียดใคร ไม่ค่อยแสดงออก จะเลี่ยงที่จะไม่พบไม่เจอ ไม่พูดไม่คุย หากว่าคนคนนี้ไม่พูดไม่คุยกับใคร เลี่ยงที่จะไม่พบเจอนั่นคือโกรธมากแล้วก็เกลียดมากนั่นเองนะคะ เรามาดูกันว่าทำไมเขาถึงห่วงเป็นกังวลเกี่ยวกับคุณที่สุดนะคะ ทำไมเขาถึงห่วงแล้วก็เป็นกังวลเกี่ยวกับคุณที่สุด ทำไมถึงห่วงแล้วก็เป็นกังวลเกี่ยวกับคุณที่สุดนะคะ ใจเย็นรอคอยนะคะ บางครั้งอาจจะเย็นเกินไปหรือเปล่านะคะ คิดมากฟุ้งซ่านหรือว่าอาจจะเป็นคนที่เจ้าไอเดียมีหลายสิ่งหลายอย่างที่อยากทำจนอาจจะไม่สามารถบริหารเวลาได้หรือว่าอาจจะไม่มีเวลาให้กับเขาด้วยนะคะ แปดถ้วยต่อสู้ตามลำพังอยู่ห่างไกลกันไม่ค่อยมีเวลาให้กันหรือว่าคุณอาจจะงานเยอะงานยุ่งไม่ค่อยมีเวลาได้พบได้เจอกันก็ได้นะคะ อาจจะดูเหมือนต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างดูแลตัวเองนะคะ รักนะคะ ห่วงใยหวังดีจริงใจนะคะ แก้ไขปัญหาพูดคุยเปิดใจนะคะ พลังงานของคนคนนี้รักคุณมากๆ แคร์คุณมากๆนะคะ มีความกลัวด้วย กลัวว่าคุณจะมีคนอื่น กลัวว่าคุณจะทำงานจนไม่มีเวลาให้กับเขา กลัวว่าคุณจะลืมเขา หรือว่ากลัวว่าเขาจะไม่สำคัญสำหรับหัวใจของคุณด้วยนะคะ มีทั้งความห่วงแล้วก็ความเป็นกังวล ห่วงเพราะว่าคุณทำงานหนักงานเยอะงานยุ่งห่วงสุขภาพของตัวคุณเอง แล้วก็หากว่าอยู่ห่างไกลกันก็คือไม่ได้ดูแลไม่ค่อยได้เทคแคร์นะคะ ไม่ค่อยได้อยู่เคียงข้างกันเท่าไหร่ แล้วก็กังวลกลัวว่าคุณจะมีคนอื่น กลัวว่าคุณจะเห็นอย่างอื่นคนอื่นสำคัญกว่าเขานั่นเอง มีความน้อยอกน้อยใจคุณอยู่ กลัวว่าคุณจะไม่รักเขานั่นเองนะคะ